เดินกินเที่ยวถ่ายรูปนะครับ ย่านเจริญกรุงคือมุมหาทำเลย รับแสงตรงนี้เลย อืมอืมเผ็ด
เผ็ด อร่อย
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราพาทุกคนมาเที่ยวแถวย่านเจริญกรุงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Warehouse ซึ่งก็เป็นน่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันแหละ ความโกดังเก่าๆอะไรเงี้ยถ่ายรูปสวยๆ ซึ่งคอนเทนต์วันนี้เราก็จะเดินกินเที่ยวถ่ายรูปนะครับ มีการถ่ายรูปเกิดขึ้นดังนั้น คนที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือตากล้องของเรา ตากล้องของเราก็คือ
น้องดงฮยอง <laughs> เพลงคนเดิมค่ะ
เย้ไอ้ไม่ใช่ นี่เพลงคนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเราจะเริ่มกันที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นแสงกำลังสวยทุกคนเป็นแบบว่าแดดพระอาทิตย์ตกอ่ะ ไปดูกันครับ โอเค go ด้านในนะครับก็คาเฟ่ร้านเสื้อผ้าเออมีแกลเลอรี่อะไรเงี้ยมาแบบมาเดินชมกันได้ครับ feel มันดีอยู่นะบรรยากาศมันดีอะเดี๋ยวพาไปส่องเออนี่ก็มีอีกหนึ่งแกลเลอรี่นะครับ เอ้ยเราดูด้วยตาเปล่าเราดูไม่ออกนะแต่ดูดิพอดูในกล้องอะเอ้ยเป็นความดวงตาว่ะ จริงๆเรา keep ความวินเทจมา วินเทจไหมวะคิดว่าน่าจะวินเทจแหละมั้งการแต่งตัวของเราเราได้เห็นนะครับว่าในร้านนี้มีตู้ถ่ายภาพใช่เราคิดว่ามันมีความวินเทจประมาณนึงเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันคือเขาไม่ได้ถ่ายข้างในปะ คิดว่าโอเคเดี๋ยวเราเอารูปมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวบอกว่าดีไม่ดี เราจะเสร็จแล้วอันนี้
นี่พรีวิว นี่ไง
เออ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  เฮ้ย เท่ว่ะ
เกิดเรื่องขึ้นนะครับ ระหว่างที่เราเดินไปจุดต่อไปเนี่ย ไฟล์เสียงของเราเกิดมีปัญหา ดังนั้นเราเลยต้องมาพากย์เสียงเล่าสถานการณ์แบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่าแป๊บเดียวเท่านั้นครับ ไปเริ่มกันเลยอ่าหลังจากที่เราไปเล่นตู้ถ่ายรูปมาสนุกมากทุกคน ได้ภาพวินเทจวินเทจเกาหลีเกาหลีเลยอะชอบมาก ใครที่มาก็คือต้องมาลองนะครับ นี่แบบนี้เลย อ่าต่อมานะครับ เราเดินตรงทะลุเข้ามาด้านข้างเนาะก็จะเจออีกซอยหนึ่ง ซึ่งที่ที่เราจะไปเนี่ยก็คือ River City Bangkok นั่นเอง เย้เดินตรงมาอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะเจอป้ายตรอกกัปตันบุตร แล้วก็จะมีกราฟฟิตี้แบบนี้นะครับ แสดงว่ามาถูกทางแล้วครับ เดินต่อไปเลย นี่อ่าถึงและแป๊บเดียว River City Bangkok ครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น feel แบบห้างสรรพสินค้า ด้านในมีคาเฟ่ มีร้านต่างๆ ส่วนใหญ่ก็แบบงาน craft งาน art อะไรแบบนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ด้านในคือแอร์เย็นมากๆครับ เดินมาเหนื่อยๆก็คือเข้ามาพักกันได้เด้อ จริงๆเนี่ยเขามีจัดนิทรรศการด้วยครับ ใครที่สนใจก็คือติดตามรายละเอียดได้นะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆครับผม ออกมาด้านนอกเนาะ ข้างๆก็จะมีร้านเกี๊ยวเล็กๆอยู่ครับ ชื่อเฟิงจูหมูเจริญ นี่เมนูดังของเขาก็จะเป็นเกี๊ยวหน้าเปิดนั่นเองครับ มีห้าไส้ด้วยกันตามนี้เลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาชิมกันสักสามไส้แล้วกัน เอาเป็นสามไส้ที่คิดว่าพวกเราน่าจะชอบเนาะ ก็จะมีดั้งเดิมสามก๊กแล้วก็แกงฮังเลนั่นเองครับ อ่ะเขียนไปเลย ระหว่างรอนะครับ อ่ะทำคอนเทนต์สักหน่อย แกล้งๆถ่าย
นี่นะครับทุกคนนี่คือมุมหาทำเลย ก็คือรับแสงตรงนี้เลยทางตรงนี้นะถ่ายแชะแบบนี้ขึ้น เย้ได้แล้วนะครับ เราสั่งไปสามแบบด้วยกัน คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแกงฮังเลนะ มีดั้งเดิมมีสามก๊กเย่เรามาชิมกันครับอ๋อนี่นี่น้ำมันคือเครื่องดื่มสมุนไพรหวังเหล่าจี้จีจี้จี้จี้หวังเหล่าจี้เขาบอกว่ามันก็แบบพวก น้ำอะไรเก๊กฮวยอะไรอย่างเงี้ยของไทย ก็นี่เขามีซอสมาให้ อุ้ยเยอะไปวะ เราเดินมาเหนื่อยๆเราต้องชิมน้ำกันก่อนดีกว่า เออมันก็คือกลิ่นเก๊กฮวย
เลย เก๊กฮวย ชื่น
เฮ้ยมันคือมันสดชื่น
เออเก๊กฮวยอะ
เออมันก็คือเก๊กฮวยแต่มันมีความมันมีความเครื่องยาจีนอะ นิดเดียวทุกคนไม่ไม่มากอร่อยสดชื่นจะมาลอง เกี๊ยวกันดีกว่าเอาดั้งเดิมไหม
อันนี้คือดั้งเดิมอันนี้กูคิดว่าอันนี้ดั้งเดิม
คิดว่านะคิดว่าอันนี้จะดั้งเดิม ดูสิ อะไรไหม
อร่อย
อืม
เราหิวด้วยนิดนึง
เราแยกไม่ออกว่ามันคืออะไรสามก๊กคือมีรากผักชี หรือว่าจะชอบไปวะซึ่งมันหน้าตาก็คล้ายๆกันเลยนะเอาดีเนี่ย
อร่อยกว่าไหม
อืม
ชอบอันนี้มากกว่า
นี่ว่าอันเนี้ยคือสามก๊ก
อ่ะอันนี้อร่อย
อืมก็ชอบสามก๊กมากกว่า สุดท้ายนะครับแกงฮังเลอาหารเหนือถูกมาฟิวชั่น อ๋อ
อืมอร่อย อร่อย
อืมเผ็ด
เผ็ด แต่อร่อย
<laughs> มันคือแกงฮังเลเลยอะตามมากินกันได้นะครับข้างๆเลยมันจะเป็นทางเข้าไปท่าเรือสี่พระยาครับ
หมดแล้ว
ตรงข้ามก็คือเป็นริเวอร์ไซด์ มันมีอีกอันด้วยนะมันแต่มันเป็นน้ำชาฟักอะไรสักอย่างกลัวกลัวจะแบบไม่ไหวก็เลยเอาเลยคลิปคลิปเนี้ยที่เราอัดแค่ไม่ถึงสี่นาทีแต่เรากินหมดทุกอย่างแล้ว <laughs> ต่อไปก็
ค่ะ
เดี๋ยวไปเดินเล่นถ่ายรูปกันต่อครับตรงนี้คือมันมันติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคนมันจะได้วิวเจ้าพระยาสวยงาม
ไป
ไป นี่นะครับเดินตรงไปก็คือเป็นท่าเรือสี่พระยาแล้วก็ด้านนี้ก็เป็น River City เดี๋ยวเราจะไปตรงแบบมุมด้านนั้นกันมันจะติดแม่น้ำเจ้าพระยา สภาพความเป็นจริงอะเนาะ ตาจะบอดแดดจะแรงแค่ไหนเราก็ต้องสู้นะครับ เพื่อรูปไปลง ไอ จี ของเรา ไปเริ่ม พอเราจะถ่ายเท่านั้นแหละ เมฆดำมาเชียว โอเค เสร็จจากตรงนี้นะครับ เราจะเดินต่อไปที่ตลาดน้อยกัน มันก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เรียกว่าใกล้ไหม ออกมาด้านหน้านี้นะครับ ตรงนี้คือป้ายแล้วก็เดินไปทางนู้น วันนี้ก็คือวันแห่งการเดิน เดินเที่ยวนะครับ สมกับคอนเซปต์ของเรา นี่นะครับ เดินตรงมาเข้าไปในรูนั้นมันคือซอยวานิชสอง ระหว่างทางก็คือมีเอ่อกราฟฟิตี้ให้ถ่ายรูปนะครับ ตลอดทางแหละเอาจริงๆแถวๆเนี้ย นี่คาเฟ่ที่เราจะไปต่อนะครับ แล้วเราก็เดินมาเจอสถาปัตยกรรมชิ้นนี้นะครับ มันคือมังกร ที่ทำจากช้อนน่ะ อุปกรณ์ทานอาหารหรือว่าเครื่องครัวอะไรเงี้ย เราจะตามลายแทงของคาเฟ่ไปนะครับ ตามป้าย มีป้ายบอกตลอดทางครับ ไม่ต้องกลัวหลง ช่วงที่เราถ่ายตอนนี้นะครับ เป็นหยุดยาว แต่ละที่ก็คือเยอะไปหมด ที่เราเลือกมาก็น่าจะเป็นที่ที่คนน่าจะน้อยกว่า ทุกๆที่ใช่ เออจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ระหว่างทางนะครับ เราเจอ เป็นเขาจัดนิทรรศการตามผนังนี้เลย แล้วก็มี กราฟฟิตี้ฝั่งนี้ด้วย ก็คือตรงนี้คือตรอกอะไรนะ ใช่ชื่อนั้นแหละครับ จะขึ้นให้ โอ้ยยาวมันยาวมากเลย อ้าว คาเฟ่ว่าไปทางนี้เหรอ
ก็ไปได้ทางเนี้ยแต่ว่าถ้าเดินไปอีกอะมันจะเป็นตลาดน้อยเนี่ยยินดีต้อนรับชุมชนชาวตลาดน้อย
อ๋อ อ่า ชุมชนตลาดน้อยเอ้ยถือแล้วว่าเรามา explore นี่เดินเข้ามาสุดนะครับ ก็จะมาโผล่ แม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนี้เลย วิวสวยมาก ระยะเวลาที่เราใช้นะครับในการเดินมาคือสองชาติเศษๆคือไกลมากมันเข้ามาลึกมากเลย ริมแม่น้ำเลยครับทุก คน นี่นะครับเราสั่งมาสามอย่างก็คืออันนี้คืออะไร
เอ่อฮงลิ้นจี่เปเป้
อ่าฮาลินจิเฟเป้ส่วนอันนี้คือ Sparkling Red Peach ส่วนก็คือ
ก็เลมอน
Lemon Tart นะครับมันก็จะได้วิวแบบนี้เจ้าพระยาแบบพระอาทิตย์ตก ชิลมากครับดูดูวิวกับต้นไม้กับ feel บ้านไม้บ้านเก่าแก่อะไรเงี้ยทุกคนแล้วบรรยากาศดีมากที่มาวันนี้ลมเย็น เราจะมาชิมของเราก็คืออะไรนะ Sparkling Red
เรสพีช
Peach Tea อ่าดูสิดิข้างบนก็คือเป็นเนื้อพีชนะครับ อ่า ซ่า sparkling ไงเออความความ sparkling อ่ะตอนนี้คือลมแรงแล้วคลื่นมันแรงมากทุกคนท่าเรือตรงเนี้ยคือดังควัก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 ตลอดเวลา จิม lemon tart ที่ร้านมีดนตรีสดด้วยครับทุกคน บรรยากาศดีมากอ่ะและนี่ก็คือ lemon tart เดี๋ยวกินแล้วก็ไปถ่ายรูปกันครับเพราะว่าสวยมากที่ร้าน บรรยากาศได้เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเวลาล่วงเลยมาถึงหนึ่งทุ่มกว่าแล้วด้วยความดื่มด่ำบรรยากาศครับทุกคนมันดีมากจริงควรมาแบบควรมากๆและสิ่งที่จะแนะนำถูกต้อง
แต่ว่าออกมาก็คือ เปรี้ยวมากค่ะทุกคน
มันเปลี่ยวครับความแบบว่าหมู่บ้านนะเนาะมันก็จะเป็นซอยแคบๆเนี้ยถ้ามาก็ออกมาหลายๆคนครับมีนักท่องเที่ยวแบบเดินไปเดินมาแหละแต่ก็นะมาหลายๆคนดีกว่าส่วนตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปต่ออีกที่หนึ่งที่สุดท้ายของเราแล้วในวันนี้ก็คือคืออะไรไปดูดีกว่า คือบ้านผีสิงตรงนี้นะครับมีทั้งคนกรีดทั้งใดๆต่างๆมากมายแต่ทางข้างๆก็คือ <laughs> แตงตะแรงตะแรงโคตรจะสดใสอะมูดคือขัดกันไม่ไหวความสดใสของเด็กๆก็มีเสียงกรีดร้องข้างๆเป็น background สวยนะมันสวยนะ
โอ้ยอยากได้อีกอ่ะ
โซนนี้ก็คือถ่ายรูปบางๆครับถ่ายได้เยอะมากจริงไปเดินเล่นอีกสักแป๊บก่อนดีกว่า เย้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเดินเที่ยวกินในย่านเจริญกรุงในวันนี้นะครับ ก็อาจจะถ่ายไม่ได้มากนะครับ ด้วยร้านเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายด้วย แล้วก็คนเยอะด้วยประมาณนี้นะครับ ก็มาเที่ยวตามกันได้นะหนึ่งวันหวังว่าจะชอบนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ